สวัสดีครับก็วันนี้เราอยู่กับผม Plern Zone ครับเราอยู่กันในเกม Ninja Naruto ครับ Ninja Alpha นะครับเกม Naruto มือถือนะครับเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะฮะ ก็ก่อนจะรับชมคลิปรบกวนทุกๆคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะไปติดตาม ข่าวสารในเพจของ Ninja Alpha กันด้วยนะครับผม ก็ในคลิปนี้เนี่ยนะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูเกี่ยวกับระบบจำกัดเวลานะฮะเวลาที่เราใช้ point อะครับ เวลาเราเติมเกมมาใช่ไหมแล้วเราใช้ point เนี่ย มันนอกจากที่เราจะได้ point มาซื้อของต่างๆเนี่ย มันมีอะไรที่ได้เพิ่มเติมมาบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับหลายๆคนอาจจะยังเพิ่งเข้ามาเล่นและยังไม่รู้ระบบของเกมก็อย่ามาดูกันนะครับ ก็เวลาเราใช้ coin ใช่ไหมครับถามว่า coin ใช้กับอะไรบ้างหลักๆก็ มีเอาไปซื้อตั๋วนะครับเนี่ยเอาไปซื้อตั๋วพวกสุ่มกาชาต่างๆนะครับซื้อ skin อะไรเงี้ยครับ ซื้อ item ต่างๆตรงนี้ครับที่มันจะใช้เหรียญ point นะครับ แล้วก็หลักๆเนี่ยพอเราใช้ปุ๊บเนี่ยให้ทุกคนเข้ามาตรงนี้ครับมันก็จะเขียนตรงนี้อีกนี่ครับ เวลาเราใช้ point เสร็จเนี่ยเวลาเราซื้อแพ็คซื้ออะไรเงี้ยเราใช้เหรียญไปนะ30เหรียญแล้วก็มารับได้198เหรียญแล้วก็มารับได้ของตามนี้เลยนะครับเราสนใจแพ็คไหนเราก็ใช้ถูกไหมครับเราก็จะได้ของอันนี้คือวิธีการ ใช้ point ตรงไหนใช้ point ได้อีกครับก็จะมีในส่วนของพวกร้านค้าแพ็คนี่ครับร้านค้าแพ็คเนี่ยมันจะมีทั้งตัวเพชรทองกับตัว point นะครับอย่างเงี้ยที่มันจะเขียนคำว่าเหรียญเนี่ยคือใช้ point นะครับก็จะมี point เกี่ยวกับ การกล่องสุ่ม UR นะครับพวกเหรียญกาชาตา ประทับคัมภีร์ลับแพ็คราเมงผักประดับนะครับมีหมดเลยนะฮะเพราะนั้นมันจะใช้เหรียญ point ในการซื้อไอเทมนั่นเองนะครับ เนี่ยมีหมดเลยนะครับหรือเราจะเอาเหรียญ point นะครับไป เปิดนะครับBattle Pass ก็ได้ซึ่งผมเปิดไปหมดแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมไปเปิดกันซึ่งใช้แค่นิดเดียวเองโคตรน้อยประมาณถ้าเป็นคิดเป็นเงินก็ประมาณ300 บาทนะครับผมตรงนี้เนาะคราวนี้เนี่ยพอเราใช้ point เยอะๆนะครับสิ่งที่ได้กลับคืนมาคืออะไรนี่ครับให้ทุกคนเข้ามาที่จำกัดเวลานี่ครับมันจะมีคำว่าคืนกำไรเติมเงินนะฮะอย่างเช่นนะครับนี่เลยถ้าเกิดว่าเราใช้ point นะครับ ไปถึง 300,000 นะครับคุณจะได้รับตัวละคร UR ตัวนี้เลยเป็นฮินาตะฮิวงะนะครับร่างสงครามนินจาแล้วก็จะได้ตัวโปรไฟล์ด้วยเป็นรูปภาพนะฮะอย่างสวยเลยเป็นตัวละคร UR 3 ดาวนะฮะ คือใคร เล่นสายเติมอยู่แล้วเนี่ยนอกจากเราจะเติมซื้อของแพ็คนู่นนี่นั่นนะฮะคุณก็ได้ตัวละคร UR ไปใช้งานด้วยเห็นปะ แล้วก็ 400,000 นะครับคุณจะได้รับเศษนี่ครับของฮิวงะฮินาตะอีก 2,888 ถามว่าทำไมเขาถึงให้เยอะขนาดนี้ครับเอาไว้ใช้อัพดาวนั่นเองครับเพราะว่าตัวละคร UR เนี่ย มันจะใช้ของที่เป็น UR ในการอัพเท่านั้นเส้นเศษตัวละครของมันอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เศษสีลุ้งที่เป็น UR ถึงจะอัพดาวได้แล้วก็ได้ตัว เสื้อนินจานะครับเป็นเสื้อไอเทม rare เลยนะครับเอามาใส่นะครับอันนี้จะเน้นทางการ ใส่แล้วจะเพิ่มความโกรธได้ไวแล้วก็ตีเจาะเกราะได้นะครับ แล้วก็มีตัวนินจาอัพระดับสูงตัวเบรกทูเนาะต่อมาก็จะเป็น 500,000 500,000 คุณจะได้รับเนจิฮิวงะนะครับที่เป็นร่างสงครามนินจาระดับ UR แล้วก็รูปภาพมันนะฮะแล้วนี่เลยต่อมาครับก็จะมี 600,000 point จะได้เป็นเศษของมันนะฮะต่อมาครับตัวที่3ต้องใช้ถึง 700,000 นะจะได้รับในส่วนของฮิโรเซนนะครับซารุโทมินะครับเอเดนเทนเซนะครับเป็นร่างใหม่นะฮะตัวนี้นะโคตรเท่เลย แล้วก็ 800,000 ก็ได้เศษของมันเนาะต่อมาครับตัว 900,000 นะครับ 900,000 point นะจะได้รับจิโยะนะฮะ ได้จิโยะมานะตัวนี้แล้วก็1ล้านจะได้เศษเนาะต่อมาครับก็จะเป็น1ล้าน1นะครับ1ล้าน1เนี่ยเราจะได้รับในส่วนของโอโรจิมารุนะครับร่างสงครามนินจานะโคตรเท่เลยนะครับ โคตรเท่เลยดีกว่านะครับล้าน2ก็ได้เป็นเศษเนาะแล้วก็อาวุธนะฮะ ตัวล้าน3เนาะล้าน3จะได้รับ มาราระนะครับ อิจิฮะนะครับร่างหน้ากากขาวอย่างเท่ตัวนี้ส่วนล้าน4จะได้รับเศษมาแล้วก็นี่เลยตัวนี้อย่างเท่เลยครับล้าน5ล้าน5เป็นอิทาจินะครับร่างอินบุนะฮะตัวนี้โคตรเท่เลยนะครับอย่างเฟี้ยวนะฮะ แล้วก็ล้าน6ก็ได้เป็นเศษต่อมาครับล้าน7นะฮะจะได้รับตัวนี้เลยนะครับซูราโดนะครับตัวนี้โคตรเท่เลยนะครับล้าน8ก็ได้เป็นเศษต่อมาครับนี่1ล้าน9จะได้รับ ซาสึเกะนะครับ แล้วก็2ล้านก็จะเป็นเศษนะครับกับอาวุธนะฮะแล้วก็ต่อมาครับ ไปกันต่อที่2ล้าน1นะครับคุณจะได้รับอิทาจิโรนินนะครับ2ล้าน2ก็เป็นเศษนะครับอาวุธ นะครับเนี่ยไล่ไปเรื่อยจะเป็นพวกเศษต่างๆและหลังๆก็คือยิ่งใช้เยอะก็จะเป็นเศษอัพดาวนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็ ยังมีอีกครับก็จะเป็นตรงนี้อีกครับ นี่ครับไล่มาผมจะพาไปดู แล้วก็ในเวลาเราใช้ point ไปเนาะเราอย่าลืมมาดูกิจกรรมนะครับตรงนี้มันจะเปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมมารับกันนะเวลาเราใช้648แล้วก็มารับตามกล่องต่างๆเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมประมาณ 4-5 วันเพราะนั้นก็อย่าลืมมารับตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันมีกิจกรรมพวกคริสต์มาสด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับพอเราใช้ point เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มารับตัวลูกอมคริสต์มาสได้ถามว่าลูกอมคริสต์มาสเอาไปทำอะไรครับนี่ครับเอามาแลกไอเทมตรงนี้ได้ก็จะเป็นพวกเศษส่วนอัพดาวแล้วก็นี่เลยตัวละคร Triple S 4 ตัวแล้วก็ตัวละคร UR 1 ตัวใช้แค่60 อันเองนะครับก็แลกได้นะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมจำกัดเป็นการ คืนกำไรให้กับคนที่ใช้ coin เยอะๆนั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปลองใช้ point กันนะครับซึ่งโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองใช้วันนั้นวันก่อนผมใช้ไปกับตัว part ไปแล้วเนาะ วันนี้เราใช้กับอะไรดีนะครับ เรามาใช้กับร้านค้าแพ็กก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะลองไปเปิดอันนี้ดูดีกว่ากล่องสุ่มนะครับมีหลายคนถามมาว่ากล่องสุ่มมันเปิดแล้วมันได้อะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดให้ดูประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมรับของก่อนนะครับลำดับแรก ไป ทุกคนก็พอจะรู้นะครับว่าไอตัวเวลาเราใช้ point เนี่ย เราจะได้ไอเทมกลับคืนมาเพิ่มเติมนะครับ ตามจำนวนที่ เราใช้งานไปนั่นเองนะผมจะลองเปิดให้ดูนะครับถ้าเป็นกล่องแบบนี้นะครับมันจะใช้ในส่วนของ เหรียญทองนะครับที่เป็นเหรียญเพชรนะครับตรงนี้เนาะ6480ผมจะใช้ดูครั้งหนึ่งนะครับดูนะมันเขียนว่าเป็นกล่องสุ่ม UR Itachi Sasuno นะผมกดให้ดู เนี่ยจะได้เป็นกล่องมานะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะใช้เหรียญนะครับ648เนาะจะเป็น UR Itachi Susanoo ผมจะดู นี่มันจะได้กล่องมาเหมือนกันนะครับก็ เอาง่ายๆเลยถ้าเป็น point มันจะเสีย648นะครับถ้าเป็นเหรียญทองตัวนี้มันจะเสีย 6,480 1กล่องนะครับมันได้อะไรบ้างนะครับ1กล่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูมันอยู่ตรงไหนวะ นี่ครับมันจะเป็นกล่องเนี้ย เราก็เปิดออกมาครับ เนี่ยก็จะได้เป็นแรนดอมนะครับเศษชิ้นส่วนนะครับแล้วก็เปิดต่อนี่ครับเปิดแล้วจะได้นินจาอิทาจิซาซุโนะนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เปิดเลยนี่ครับได้มาเลยโอเคไหม2ตัวโอเคไหมครับ เนี่ยคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะ ได้อิทาจิซาซุโนะมา3ตัวนะฮะดูดิ โคตรคุ้มเลยนะครับเนี่ย นี่คือเหตุผลว่าทำไม ถึงต้องใช้ point ถูกไหมครับ คือคุณจะใช้ point หรือคุณจะใช้ตัวเหรียญทองก็ได้มันก็ได้ของเหมือนกันถูกไหม ดูดิ นี่คือทำให้ดูแล้วนะครับหลายๆคนถามมาเนี่ยว่าไม่กล้ากดบางทีไม่กล้ากดนะอย่างเงี้ย อาชิรามะนะครับผมกดให้ดูอาชิรามะใช้เป็น ตัวเหรียญนะผมจะใช้เป็นเหรียญก่อนเหรียญก่อน ใช้เป็นนั่นเดี๋ยวใช้เป็นเพชรทองก่อนนะครับผมจะเรียกตัวนี้ไอ้ที่เป็นเหรียญทองเป็นเพชรนะ เรามาดูกระเป๋าที่ผมเปิดมาเมื่อกี้นี่เราเปิดมาจะได้รับอะไร ได้ตัวนี้มาเนาะถ้าเราใช้ ในส่วนของเพชรเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดู ถ้าเราใช้นะครับเป็นส่วนของเพชรเนี่ยเราจะ เป็นสุ่มตัวละครนะครับฟังให้ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อเป็นเหรียญนะครับนี่ถ้าเราซื้อเป็นเหรียญเมื่อกี้ฮาชิรามะ ใช้เป็นเพชรใช่ไหมครับแต่ถ้าฮาชิรามะใช้เป็นเหรียญดูนะเรากดให้ดูถ้าฮาชิรามะใช้เป็นเหรียญจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นกล่องที่หน้าตาเหมือนกันนะแต่ว่าไส้ในเนี่ยมันจะต่างกันดูนะอันนี้เราเปิดมานี่เราจะได้กล่องอีกกล่องหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะเอากล่องเนี่ยมาเปิดต่อนะครับ กล่องมันหากล่องนี้มันอยู่นี้นี่ครับ ตัวนี้ครับอาชิรามะนะครับเรากดนะครับ เนี่ยในนี้มันจะเขียนว่าสุ่มเนาะเราก็เปิดดูได้สุ่มนะครับตรงนี้ก็เป็นสุ่มจริงๆนะครับ ก็ถือว่ารอบเมื่อกี้ผมโชคดีนะที่ผมได้กล่องแล้วเปิดตัวละครได้3ตัวนะครับตรงนี้เนาะ โอเคก็ อย่าลืมมา ร่วมเล่นร่วมสนุกกันได้นะครับสำหรับสุ่มเนาะแล้วก็ จุดอื่นๆนะครับหลักๆเลยในตรงนี้เนี่ย แพ็คที่น่าสนใจนะนอกจากการสุ่มตัวละครเนี่ยก็จะมีพวกแพ็คคัมภีร์ลับเนี่ยอันนี้คุ้มนะฮะเพราะว่า6 4 8เนี่ยได้ถึง10กล่องเลย คือโคตรดีอะนะครับตรงนี้ก็แนะนำนะครับพวกตราประทับก็ดีนะครับตรงนี้เนาะแต่ว่าใครที่อยากจะได้ตัวละครก็มาสุ่มตัวละครก่อนนะครับผมว่าตัวละครนี้ถ้ามีตัวละคร ระดับ UR เยอะๆก็จะดีมากๆอย่างผมเนี่ยกดมาเล่นเนี่ย40กล่องนี่ยังไม่ได้นี่เลยนะถ้าเปิดนี่ โอ้โหอย่างเยอะเลยนะครับผมตรงนี้โอเคแล้วผมจะมีกล่องนี้อันนึงนะครับเป็นกล่องที่เลือกได้ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเลือกได้นี่ไง Triple S ได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับในส่วนของ การใช้ point นะครับใช้ตรงไหนใช้เสร็จแล้วได้อะไรบ้างนะครับก็แล้วก็แนะนำแพ็คที่ใช้แล้วคุ้มนะครับก็ไปดูเอาตรงนี้นะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า